ข่าวต่อไป ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวอิบราฮิม ซองกาเร่ มิดฟิลด์ของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน ตามรายงานข่าวของกิกี้ มูซัมป้า แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับเอเย่นต์ของซองกาเร่ อ้างว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสามสโมสรชั้นนำของยุโรปที่ต้องการตัวของซองกาเร่ โดยก่อนหน้านี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ เคยให้ความสนใจในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ แต่ไม่สามารถตกลงค่าตัวกับทาง พี เอส วี ได้ ล่าสุดลิเวอร์พูลต้องการเสริมทัพในแดนกลางอย่างจริงจัง ไม่ต้องสงสัย หลังยื่นข้อเสนอถึง สาม ครั้งในการขอซื้อตัวโรมิโอลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตัน แต่ก็ถูกปฏิเสธทั้งหมด รวมถึงการพลาดตัวมอยเซส ไกเซโด ที่ปฏิเสธหงส์แดงเลือกย้ายไปร่วมทีมเชลซี หลังหักเหลี่ยมเฉือนคมกันมาอย่างดุเดือดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มีการอ้างว่าซองกาเร่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบสอง ล้านปอนด์ ระบุในสัญญาของเขา มูซัมป้าระบุชื่อของลิเวอร์พูลว่าเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของยุโรปร่วมกับบาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์กแมงในการแข่งขันเพื่อคว้าลายเซ็นของซองกาเร่ แหล่งข่าวกล่าวว่ามีสโมสรใหญ่ที่ให้ความสนใจเช่นบาเยิร์นมิวนิก อิบราฮิมก็อยู่ในรายชื่อของปารีสแซงต์แชร์กแมงและลิเวอร์พูล แต่เขายังไม่ได้ถูกวางเป็นเป้าหมายหลัก นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ยื่นข้อเสนอไปแล้ว แต่มันยังไม่เพียงพอ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ รองกัปตันทีมลิเวอร์พูล ยืนกรานชัดเจนเป้าหมายในฤดูกาลนี้คือกลับไปมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก หงส์แดงเปิดซีซั่นด้วยการบุกไปเสมอเชลซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมา พร้อมฟอร์มการเล่นที่น่าเป็นกังวล เพราะโดนเจ้าถิ่นบดใส่อย่างหนัก อย่างไรก็ดี เทรนต์เผยว่าพวกเรามีทีมที่เต็มไปด้วยผู้ชนะ ดังนั้นการไม่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่มีลุ้นแชมป์ พวกเราก็ไม่เป็นไร เรามีหัวจิตหัวใจแห่งชัยชนะ ดังนั้นเป้าหมายและความทะเยอทะยานในฤดูกาลนี้คือการคว้าแชมป์ลีก เราจะไม่เขินอายในเรื่องนี้ หรือคิดว่าเราไม่ควร เชลซีทำให้เป็นงานยากเสมอ พวกเขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก และเราก็ต้องปรับให้เข้าระบบใหม่ ซึ่งพวกเขาก็พยายามแสดงผลงานหลังจากซีซั่นก่อน บางทีคุณอาจยอมรับหนึ่งแต้มจากสแตมฟอร์ดบริดจ์หากมีการเสนอให้ตอนเริ่มต้นฤดูกาล เราจะสานงานต่อจากตอนนี้ เราเตรียมความพร้อมเจอกับพวกเขาที่เล่นระบบ สี่ สาม สาม แล้วพวกเขาเปลี่ยนมาใช้หลังสาม ซึ่งมันทำให้เราเล่นยาก เพราะมีการเพรสสูงขึ้น ผมคิดว่าเราเล่นได้ดีในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรก แต่เราก็ไม่สามารถรักษาเอามันไว้ได้ ด้วยเหตุผลหลายอย่าง จากนั้นมันก็ถึงเวลาที่คุณเล่นเกมเยือนแล้ว ก็ต้องปิดสวิตช์พร้อมขอหนึ่งแต้มกลับไป ยาคอบ สไตเบิร์ก นักข่าวของเดอะการ์เดียน รายงานว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลง หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวโรเมโอ ลาเวีย กองกลางจากเซาแทมป์ตัน โดยเจอเก้นคล็อปดิ้นรนเสริมมิดฟิลด์ตัวรับอย่างหนักในตอนนี้ หลังกินแห้วในดีลของมอยเซส ไคเซโด แข้งไบรตันแอนด์โฮฟที่เลือกย้ายไปเชลซี โดยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ สิงห์บลู เชลซี พยายามยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวลาเวียที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่หงส์แดงลิเวอร์พูลตัดสินใจเกทับด้วยข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์ สไตเบิร์กระบุว่าลิเวอร์พูลตกลงสัญญา หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาโรเมโอ ลาเวียจากเซาแทมป์ตัน พวกเขายังคงต้องโน้มน้าวมิดฟิลด์ให้เลือกพวกเขาก่อนเชลซี ทั้งนี้หงส์แดงพยายามยื่นซื้อแข้งทีมชาติเบลเยียมก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่ยอมจ่ายเกิน สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ขณะที่นักบุญตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์